วันนี้นะคะเราจะมาเซอร์ไพรส์เชอรี่เจ้าแม่ doTERRA นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในร้านเขามีอะไรบ้างได้ข่าวว่านางมีตู้ยาที่ตู้ยาพิเศษที่ไม่เหมือนตู้ยาทั่วไปค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ไปค่ะ ไปดูด้วยกันค่ะ นี่นี่เรามาถึงออฟฟิศ Pure Oil แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเซอร์ไพรส์รี่กัน แล้วก็จะไปดูกันว่าตู้ยาที่เธอบอกว่าเด็ดและดีกว่าตู้ยาอื่นๆนั้นมันเป็นยังไงไปค่ะ
เป็นยังไงสบายดีไหมนะ
ก็โดยทั่วไปก็สบายดีนะ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับผู้หญิงผู้หญิงหน่อยอ่ะอืม
ต้องเป็นปัญหาเรื่องฮอร์โมนแน่ๆ
โอ้แน่นอน
เนื่องจากคนที่วัย สี่สิบ กำลังจะ ห้าสิบ นะคะ เป็นปัญหาหนึ่งเลยที่กำลังจะเริ่มต้นนะ เรื่องฮอร์โมนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้ำมันตัวไหนจะช่วยได้
ไป
เมื่อสักครู่นี้นัดบอกลี่ว่านัดมีปัญหาเรื่องฮอร์โมน ไหนเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไง
โอ้ยช่วงเนี้ยเธอมันจะแบบเหมือนแบบมีการวูบวาบนิดๆปรี๊ดง่ายแล้วก็แบบหงุดหงิดแล้วก็รอบเดือนมาไม่ค่อยตรงแล้วก็แบบเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
อ่าโอเค อันนี้จะเรียกว่าเป็นอาการปกตินะคะ ไม่ต้องตกใจของผู้หญิงในวัยนี้นะคะ ช่วงที่ใกล้ประจำเดือนจะมาเนี่ย เราจะมีระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนที่ไม่ค่อยสมดุล balance นะคะ
อื
ให้เข้าใจนิดนึงว่าฮอร์โมนค่ะ
ม
เป็นเหมือนผู้ส่งสารหรือ messenger นะคะ จากต่อมไร้ท่อค่ะ ที่จะส่งไปให้ช่วยออกอาการหรือทำงานในระบบต่างๆของร่างกาย น้ำมันที่จะช่วยได้นะคะ ถ้าเรามีพวกนี้เพียงพอ เราจะไม่มีอาการอย่างนั้น อ่ะแบมือสิคะ
อืม
อันนี้เรียกว่า Clary Sage ค่ะ ลองดมดูนะคะ
อืม
ว่ามันเป็นกลิ่นยังไง
อืม กลิ่นมันหอมมากเลยค่ะลี่เป็นแบบหอมหอมแนวดอกไม้
ใช่ อันนี้สกัดจากดอกไม้ มันจะช่วยลดอาการที่ พี เอ็ม เอส ที่นัดบอกนะคะ บางทีคนเราเนี่ยมันจะมีอาการนอนไม่หลับ
อืม
ผิวแห้งนะคะ ความจำเริ่มไม่ดีนะคะ อันนี้เป็นระดับฮอร์โมนที่มันผิดพร่องไปผิดปกติและอีกตัวค่ะ
อื ม
spearmint เมื่อกี้ดอกไม้ อ่ะ อันนี้ spearmint ยังไงจ๊ะ
อันกลิ่นเหมือนยาสีฟันเป็นหอมสดชื่น
อ่าก็คือ จะเป็นกลิ่นมิ้นท์นะคะ ช่วยเรื่องที่คนที่ปวดประจำเดือนปวดท้องนะคะ แนะนำให้หยดตัวนี้ทาท้อง
อืม อ
นะ แล้วมันจะช่วยให้เราสบายนะคะ
ืม
ตัวสุดท้ายที่จะช่วยนัดได้ อ่ะ เมื่อกี้ดอกไม้ เมื่อกี้มิ้นท์ อันนี้อะไร เดี๋ยวลอง
ของออกแนวผักๆอ่ะ
สมุนไพรนิดนึงใช่ไหมก็คือ fennel นะคะ
ใช่ใช่
จะเป็นแบบตัวเม็ดยี่หร่าค่ะ ตัวนี้จะช่วยลดอาการที่แบบผู้หญิงจะไม่สบายตัวในช่วงประจำเดือนมานะคะ
อืม อืม
และหลายคนจะแบบโอ๊ยมีประจำเดือนจะรู้สึกไม่สบายตัว พอหยดตัวนี้กิน ช่วยได้นะคะ
อ๋อกินได้ด้วยใช่ไหมคะ
ทั้งสามตัวกินได้นะคะ สามารถหยดใส่น้ำดื่ม
อืม
ทาหรือดม ทำให้อาการที่เล่าให้ฟังทั้งหมดจะค่อยๆดีขึ้น
อืม
เพราะว่าเราไปเติมให้ฮอร์โมนมันขึ้นมาแล้ว
โอ้
balance ได้
โอ้ดีจังเลยค่ะแสดงว่าน้ำมันสามตัวเนี้ยผู้หญิงควรจะต้องมีใช่ไหมคะ
ใช่ลี่แนะนำนะต้องมีสามตัวนี้นะคะ ผู้หญิงทุกคนนะคะ พกสามตัวนี้ไว้รับรองว่าเราจะอารมณ์ดีขึ้น
ค่ะแน่นอนเลยว่าเรื่องฮอร์โมนเนี่ยไม่ใช่แค่วัยอย่างเดียวเท่านั้นนะคะทุกวันนี้เราเจอผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องฮอร์โมนเยอะขึ้นทุกวันค่ะ
ใช่ค่ะ
สามตัวนี้ค่ะ